คนทั่วไปมักรับรู้ว่าประเภทรถที่ขายดีที่สุดในเมืองไทยก็คือรถเก๋ง หรือรถกระบะหนึ่งตัน รองลงมาหน่อยก็จะเป็นตลาดเฉพาะกลุ่ม เช่น รถตู้โดยสาร สิบเอ็ด ที่นั่ง ที่ยังสามารถทำยอดขายเดือนละ สองร้อยถึงสี่ร้อย คัน ในแต่ละเจ้าได้ แต่เห็นตลาดรถเมืองไทยเป็นแบบนี้ คือขนาดตลาดไม่ใหญ่นัก แต่ก็มีบาง segment แอบขายดีซ่อนอยู่โดยที่หลายคนไม่รู้เลย จะบอกไว้ว่าอย่ามองข้ามกลุ่มรถกระบะขนาดเล็กที่ใช้ในเมืองเป็นอันขาด เพราะยอดขาย Suzuki Carry ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง ขายได้มากถึง สองร้อยเก้าสิบห้า คัน เกือบ สามร้อย คันเลยแหละ เชื่อหรือไม่ครับว่ายอดขาย Suzuki Carry เนี่ยเกือบจะเท่า Celerio แต่ก็ยังมากกว่า Suzuki Ciaz ด้วย เหตุผลสำคัญสุดๆที่ทำให้ยอดขาย Suzuki Carry ไปได้ไกลมากขนาดนี้คือ วงการขนส่งโลจิสติกยังจำเป็นต้องการรถบรรทุกขนาดเล็กไว้ใช้งานส่งในเมือง คล่องตัว Carry เนี่ยแหละจึงเป็นคำตอบที่ดีมาก และยิ่งมีราคาต่ำแค่เพียง สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท รองรับการบรรทุกถึง เก้าร้อยสี่สิบห้า กิโลกรัม ถ้าเทียบกับน้ำหนักบรรทุกและราคาถือว่าเป็น choice ที่ดีมาก บวกกับชื่อชั้นซูซูกิที่มั่นใจได้ในความทนทาน บำรุงรักษาง่าย และไม่แพง จึงทำให้ยอดขายดีเสมอมา และอีกจุดขายหนึ่งที่หลายคนอาจจะทราบก็คือ ด้วยน้ำหนักตัวรถที่เบามาก แต่ได้เครื่อง หนึ่งจุดห้า ลิตร ทำให้อัตราเร่งของมันจี๊ดจ๊าดมาก เมื่อบรรทุกของเบาๆ และอีกปัจจัยส่งเสริมให้ยอดขายดีขึ้นก็คือ วงการฟู้ดทรัคเริ่มกลับมากระเตื้องขึ้น หลังจากผ่อนคลายมาตรการโควิด ดูท่าทีแล้วซูซูกิน่าจะครองยอดขายรถระดับนี้ไปอีกนานมาก จนกว่าจะมีคู่แข่งจากญี่ปุ่นมาทำขายแข่งบ้าง ส่วนคู่แข่งจีนนั้นน่าจะหมดสิทธิ์แล้วครับ เพราะว่าหลายคนน่าจะเข็ดรถเล็กจากจีนกันแล้ว